เคยไปใช้บริการแอปนี้อย่างฮะ Temu
เคยแล้ว
เป็นยังไงฮะอาจประสบการณ์ตรงจากผู้ใช้จริง
ซื้อเห็นมันโพสต์แบบเป็นจักรยาน
อ่า
พอสั่งมาเป็นที่แขวนจักรยาน
เป็นไงฮะ อ้าว
ก็นึกว่าได้จักรยานราคาถูก
เป็นจักรยานเด็กดีไม่จักรยานเด็กเล่น
เป็นแค่ที่แขวนเลย
เป็นที่แขวนเลย
ใช
คือต่อนนี้เป็นปัญหาอย่างมากครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเอาล่ะอย่างที่บอกไปอย่างที่เราทิ้งท้ายไปฮะตอนนี้แอป Temu จริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
Temu เนี่ยคือมาจากทางจีนเนี่ยนะจะขายสินค้าเนี่ยถูกมากฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งหลายคนเนี่ยเข้าไปสั่งแล้วแต่ปัญหาหนึ่งที่เจอเอาล่ะเรามองในมุมของคนซื้ออย่างพี่เป็กกี้หรือว่าอย่างผม
ค่ะ
ได้ของถูกแน่ๆแต่ว่าของเอาล่ะปัญหาคือมันตรงปกหรือเปล่าอ่ะมันไม่ได้ของที่เราที่มันใช่หรือคุณภาพอย่างเงี้ยฮะและรวมทั้งสิ่งสำคัญก็คือมันทำให้ผู้ประกอบการไทยตอนนี้ฮะสำเพ็งก็ดีผู้ประกอบการ
อือหือ อืม ค่ะ
เอส เอ็ม อี ต่างๆจะตายหมดแล้วฮะ
เห็นเจ๊เล้งออกมาเมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
เออนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนอกจากนี้อีกมุมหนึ่งเงินเนี่ยพอเราจ่ายกับ
อืม ค่ะ
Temu หรือว่าแอปของจีนเนี่ยนะเงินมันก็ไหลเข้าไปประเทศจีนสิฮะแล้ว Temu ตอนนี้ยังไม่ได้จดภาษีมูลค่าเพิ่มในประเทศไทยแล้วก็ไม่มีสำนักงานในไทยด้วยเนี่ยนะฮะแล้วก็รวมทั้งตอนนี้รัฐบาลก็ทำได้เพียงแค่ขอความร่วมมือว่าขอให้ Temu เนี่ยเข้ามาจดทะเบียนในประเทศไทยเข้ามาดำเนินการทางกฎหมายประเทศไทยให้ถูกต้องเหมือนกับแอปพลิเคชันอื่นๆฮะ
เอ็นดูรัฐบาลนะขอความร่วมมือ
ใช้คำว่าขอความร่วมมือแล้วเราบอกว่าเราจะไปขึ้นภาษีหรือไปห้ามรัฐบาลก็บอกว่ามันทำไม่ได้เพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยมันเป็นการค้าเสรีเนี่ยนะฮะ
อ่า อืม ทีนี้พอเป็นแบบนี้นะ ชาวเน็ตหลายคนนะคะเขาออกมาเตือนภัยนะเกี่ยวกับการซื้อของบนแพลตฟอร์มนี้นะคะ
ครับ
เพราะเขาบอกเลยนะว่าที่เนี่ยเขาจ้างพนักงานแบบรีโมท
อ๋อ
เออเป็นแบบรีโมท คือไม่มีการนั่งออฟฟิศอะไรทั้งนั้นน่ะ
เออ
แล้วก็ยังไม่พบข้อมูลเลยว่าเขาจ่ายเงินเดือนพนักงานยังไง
เขาใช้ เอ ไอ หรือเปล่าเดี๋ยวนี้พี่เป๊ก
เอออาจจะเป็นอย่างนั้น
เออเพราะว่า เอ ไอ มันสามารถทำงานคือตอบอัตโนมัติหรือเหมือนอย่างเงี้ยเวลาที่พี่เป๊กรับโทรศัพท์แล้วคนโทรมาขายสินค้าหรือบริการทุกวันนี้กลายเป็นเราคุยกับ เอ ไอ นะฮะ
โดยที่เราไม่รู้เลยนะ
โดยที่เราไม่รู้นะคุณผู้ชม
แม้กระทั่งเราจ่ายค่าโทรศัพท์นะตอนนี้นะพี่เป็นลูกค้า
อ่า
เอ ไอ เอส นะตอนนี้พูดคุยนะ
เออ
เหมือนคุยกับมนุษย์เลยแต่เป็น เอ ไอ
โอ
เอ้อก็เป็นอย่างนี้ด้วยนะคะ
เนี่ยฮะ
คือแถมก่อนหน้านี้นะ ที่เกาหลีเขายังมีการตรวจ ตรวจความปลอดภัยเรื่องสารปนเปื้อนหรืออะไรก็ตามนะคะ เขาบอกว่า
ครับ
เอ้ย ไอ Temu เนี่ย หรือออกเสียงว่าอะไรนะฮะ
อืม เทียมเทียผมอ่านว่า Temu เออ
เออมันก็ Temu มีคนอ่านเทเมอะไรหลายอย่างนะแอปเนี้ยเขาบอกว่ามันขายแบบหลากหลายมาก
เออเออนะฮะ
แล้วเขาตรวจสารที่ปนเปื้อนในเสื้อผ้าเด็กนะคะ
อืม
ที่เกี่ยวกับแบบว่าสัมผัสร่างกายของเด็กหรืออะไรก็ตาม มันมีสารปนเปื้อน มันมีตะกั่ว
อ๋อ
มีแคดเมียม แล้วก็มีผลต่อการพัฒนาของเด็กด้วยเวลาเด็กไปสัมผัสหรืออะไรก็ตามนะคะเกี่ยวกับพัฒนาการของเด็ก
ครับ
แล้วเขาบอกว่าหญิงตั้งครรภ์ถ้าใช้ product บางอย่างในแอปเนี้ยที่มันมีสารปนเปื้อน
อืม
อาจทำให้มีเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนด
อืม
น่ากลัวนะ
มีผลต่อสุขภาพว่างั้นเถอะ
ใช่ ล่าสุดค่ะ Facebook นะคะ ชื่อคุณสุภวัฒน์นะคะ เขาออกมาโพสต์เตือนภัย คนที่ชอบช็อปของถูกแหมคุณสุภวัฒน์ใครๆก็ชอบ
ครับ ดู
ชอบหมดแหละของถูกอะนะคะ
นะ
เขาบอกว่าเนี่ยเตือนนะ เข้าไปดูได้เลยที่เนี่ยถูกมาก ถูกเหมือนได้ฟรีเขาว่าอย่างนี้นะคะ
อืม
แต่พอลองไปสำรวจดู เอ้ย มันเป็นการลงรูปที่เจตนาให้คนเข้าใจผิดหรือเปล่าเพราะว่ารูปบางสินค้าเนี่ยนะคะถูกหลอกทั้งนั้นประมาณ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
เหมือนที่เป๊กเล่าให้ฟังเลยเหมือนที่แบบว่าจะซื้อจักรยานอะ
ครับ
รูปมันก็เป็นจักรยานนั่นแหละแต่พอสั่งของมาเฮ้ยเป็นจักรยานที่ราคามันถูกมากเลยอะพอสั่งของมาไม่ได้เป็นจักรยานเป็นที่แขวนบางคนก็บอกเฮ้ยตั้งเป็นคอมพิวเตอร์เลยเราก็โอ้ยดีใจว่าคอมพิวเตอร์มันราคาถูกขนาดนี้เลยเหรอ
อืม อ่า อ๋อ ครับ อืม
พอสั่งมาปุ๊บเป็นแค่ฟิล์มติดหน้าจอคอมพิวเตอร์
เออ
อารมณ์มันเป็นประมาณนี้นะคะเนี่ยแหละเขาก็เลยบอกว่าให้ระวังให้ดีเขาบอกว่าบางคนเห็นเป็นกระเป๋าเดินทาง
ครับผม นี่ อ่ะ อย่างรูปจักรยานหรืออย่างเช่นรูปอย่างเงี้ยนะฮะเออ
อ่าอันนี้กระเป๋าเดินทางดูราคาสิฮะ
ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดบาทน่าสนใจไหมล่ะ
ถูกมาก
เป็นซื้อไหมคุณตัวซื้อไหม
โอ้ เป็นคนเป็นเราก็ซื้อ
ยี่สิบใบ
เออ
ซื้อมาเลยสุดท้ายไม่ได้กระเป๋าไม่ได้กระเป๋าเดินทางนะ
อ่ะ
ได้ถุงคลุมมัน
โอ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะคะ
้ ครับผม
อ่ะเรียกได้ว่าถ้าเกิดใครไม่เข้าใจภาษาอังกฤษนะก็ต้องอ่านให้ละเอียดเลยแหละถ้าไม่เข้าใจก็มีสิทธิ์ที่จะโดนอะไรแบบนี้ได้นะคะ
อืม
เขาเรียกว่าเป็นเทคนิคในการขายของเขาลับลวงพราง
อืม
ว่าอย่างนั้นแต่ว่ารีวิวของเขาแน่นมาก
ครับ
รีวิวของเขาเนี่ยบอกเลยว่าโอ้ยแอปนี้ดีแอปนี้เลิศแอปนี้คือแบบได้สี่ดาวห้าดาวตลอดก็เลยมีคนสงสัยว่าการที่เขาได้สี่ดาวห้าดาวตลอดในการรีวิวคือเขาจ้างรีวิวหรือเปล่า
อ่า อ๋อเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยแอปเหล่านี้เนี่ยเขาค้าขายทั่วโลกไงฮะอย่างที่เมื่อสักครู่พี่เป๊กคุยระหว่างเราเบรกเนี่ยพี่เป๊กบอกว่าตอนนี้มันเป็นข่าวไง
นี่ ค่ะ อืม
ชามตาไก่อะคุณผู้ชมฮะชามตาไก่ที่ลำปางอะเป็นเป็นของดีของลำปางเลยถูกไหมฮะ
ของเรา ค่ะ เนี่ยอ่านแล้วเสียใจ
ตอนนี้ถ้าซื้อจากแอปเมืองจีนหรือว่าที่เมืองจีนเอามาขายเหลือชามละห้าบาทฮะ
ถูกมาก
ผู้ประกอบการเซรามิกตอนนี้ถ้าพี่เป๊กไปเที่ยวที่ลำปางเขาบอกปิดไปเกินครึ่งหนึ่งแล้ว
นี่ไงก็เลยสงสัยว่าเราจดสิทธิบัตรไว้หรือเปล่า
เออจดฮะจริงๆเราจดแต่ว่า
อืม เราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
คือพี่เป๊กต้นทุนของไทยเรากับต้นทุนของจีนอ่ะมันต่างกันมากนะเออเนี่ยคือปัญหา
อืมทำไมเขาผลิตได้ถูกจัง
เขาผลิตถูกเพราะว่าก่อนมันมีปัญหาหนึ่งฮะคุณผู้ชมคืออาจีนประชากรเราเยอะถูกไหมพี่เป๊กสองคือมันมีเรื่องกีดกันทางการค้าพอส่งไปขายยุโรปส่งไปขายอเมริกาไม่ได้ส่งมาขายใครดี
ค่ะ อ่ะเอเชีย
อาเซียอาเซียนบ้านเราเนี่ยฮะมันก็เลยทำให้เกิดการภาษาธุรกิจเขาเรียกว่าดัมตลาด
อืมค่ะ อ่า
เกิดการ dumping เกิดการ dump ตลาดเกิดขึ้นดังนั้นน่ะ แล้วในเมื่ออย่างที่เราบอกรัฐบาลบอกว่าเราไปห้ามไม่ได้มันเป็นการค้าเสรีแต่ผู้ประกอบการไทยตอนนี้เจ๊งอ่ะพี่เป๊กใช้คำว่าเจ๊งแล้วก็ปิดกิจการไปเพียบเลยเนี่ยนะครับผม
ค่ะ เจ๊ง ค่ะเนี่ยแหละเป็นห่วงเหมือนกันนะนะฮะ
เออแล้วทีนี้ฮะอ่ะสั้นๆอีกสักนิดนึงละกันฮะไปดูที่อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมน่าจะรู้จักกันดีอาจารย์เจษฎาบอกว่าเอาจริงๆปัญหาเรื่องสินค้าไม่ตรงปกเนี่ยมันเป็นความผิดของผู้ขายนะไม่ควรโทษคนซื้อเพราะว่ามันเป็นการลงรูปโฆษณาแบบนึงแต่สินค้าที่ส่งมามันเป็นอีกแบบนึงทำให้ลูกค้าเข้าใจผิดเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะจะโทษผู้บริโภคจะโทษเราว่าอ่านไม่รอบคอบมันก็ไม่ได้อะเพราะจริงๆแล้วมันต้องเริ่มที่ต้นทางสิมันต้องเริ่มที่คนขายด้วยดังนั้นนะอาจารย์เจตก็เลยแนะนำเลยคุณผู้ชมว่าถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้โทรไปร้องนะฮะหรือว่าไปร้องเรียนที่สภาองค์กรผู้บริโภคหรือว่าสคบอ่ะเราจะคุ้นเคยสคบถูกไหมฮะก็สามารถไปร้องเรียนได้นะอย่างเช่นอาจารย์เจตก็แนะนำและกันวิธีการขั้นตอนการร้องไปที่สภาองค์กรผู้บริโภคคือสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้นะฮะขณะเดียวกันอีกปัญหาหนึ่งพี่เป๊กคือของเนี่ยบางทีพอสั่งมาไม่เคยว่าเอายกตัวอย่างปลั๊กแล้วกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
พี่เป๊กเคยดูข่าวใช่ไหมสั่งปลั๊กมาปลั๊กไฟจากจีนอ่ะขออนุญาตพูดชื่อ
ค่ะ
ปรากฏ มันไม่มีคุณภาพอะ
อืม
ไฟไหม้บ้านมาแล้วอะเสียบ power bank เสียบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคุณพิพัฒน์ชัยกุลเออเออ
อ่าจริง น่ากลัว หูฟังแบบเสียบไปในโทรศัพท์ไฟดูด
ก็เลยบอกว่าวิธีหนึ่งก็คือเราอะช่วยกันซื้อสินค้าไทยได้ไหมสินค้าไทยเพราะสินค้าไทยเนี่ยมันจะมีมาตรฐานมอกหรือจริงๆสินค้าต่างประเทศก็ได้แต่ว่าต้องมีมอกเนี่ยนะฮะทดสอบมาตรฐานคุณภาพแล้วเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะสกัดกั้นเรื่องของสินค้าไม่มีคุณภาพเหล่านี้อ่ะเออนะฮะทีนี้แน่นอนมันจะทำยังไงดีล่ะพี่เป๊กเพราะมันไม่ใช่เอาจริงๆไม่ใช่แค่สินค้าหรือที่มาจาก
อืม ค่ะ
Temu หรือสินค้าจากจีนผักผลไม้ตอนนี้เวลาเราซื้อไปอ่ะเวลาเราไปตามตลาดคุณผู้ชมขอโทษนะมาจากจีนแล้วตอนเนี้ยเออ
อ่านี่ไง ก็อย่างที่บอกแหละค่ะ ผักผลไม้ตลาดไทยนี่เขาเรียกว่า โอ้โห โซนขายผักนะ
อืม
คือในตลาดอันนี้ คือไม่ใช่ในตลาดไทยที่อยู่ตรงนี้นะหมายถึงตลาดในประเทศไทยนี่นะคะ
ครับ ตลาดต่างๆเนี่ย
ตลาดต่างๆ เขาบอกว่าอันนี้เขาไปดูกันมานะ ตลาดสดแม่กิมเฮงที่โคราช
อืม
เพราะว่ามีการนำผักผลไม้นะคะ เข้ามาจากจีนขายกันเรียกว่าคึกคักมาก
อ่า
ส่วนใหญ่นะคะก็ส่งมาทางฝั่งสปป.ลาวค่ะมาทางรถไฟความเร็วสูงนะคะ
อ่า ใช่
แล้วก็ขนถ่ายสินค้าเนี่ยผ่านทางชายแดน เห็นเขาบอกว่าแพ็คมาอย่างดี ลูกสวยสดสะอาดใหม่ ออเดอร์ไปนั้นหนึ่งวันได้รับของแล้วมาเร็วมากนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งผักผลไม้ที่แม่ค้านำมาขายเนี่ยส่วนใหญ่ก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ครับ
แอปเปิลองุ่นสาลี่บรอกโคลี่กะหล่ำปีพริกหยวกนะคะ มีการแพ็คกันมาแบบอย่างดี
อืม
ราคาเนี่ยถูกด้วยสีสันสวยงามกว่าของไทยเยอะเลยนะคะ
ครับ
หนึ่งในแม่ค้าตลาดเขาบอกว่าผักบางชนิดของจีนนะ มีทุกฤดูกาล
อือหือ
กินได้ทุกฤดูกาลเลยช่ำๆนะคะ
ครับ
รับจากแม่ค้าคนกลางมาห่อละสิบบาท แล้วเขามาขายยี่สิบเขาก็ได้กำไรแล้วนะคะ
อืม
เขาบอกว่าตอนรับมาเขาตกใจเหมือนกันว่าทำไมมันราคาถูกอะแสดงว่าต้นทุนเนี่ยนะ
อืม
ถ้ามาสิบต้นทุนจะต้องอยู่ประมาณสี่บาทถึงห้าบาท
คือขนาดขนส่งมาจากจีนยังถูกกว่าพี่น้องเกษตรกรบ้านเราปลูกเสียอีกอ่ะ
ทำได้ ใช่เขาก็เลยวิเคราะห์กันว่าโอ้โหเกษต้รกรบ้านเรานี่นะต้นทุนแพงไหนจะค่าปุ๋ยค่ายานะคะค่าน้ำมันค่าแรงแล้วก็มีการปรับขึ้นทุกปีด้วย
โอ ครับ
มันก็เลยส่งผลกระทบหนักเหมือนกันให้เกษตรกรบ้านเราทีนี้บุกทะลวงมาอย่างนี้แล้วยังไงอะผู้บริโภคว่ากันตามตรงก็อยากได้ของถูก
อืม อ่าใช่
ใช่แต่ก็เข้าใจเกษตรกร
ครับผม
อืม
นะดังนั้นเราต้องฝากรัฐบาลซึ่งตอนนี้
ค่ะ
<laughs> ไม่มี <laughs> เป็นรักษาการทำยังไงดีอ่ะคุณผู้ชมฮะจะบอกให้ผู้ประกอบการไทยปรับตัวพ่อค้าแม่ค้าปรับตัวปรับจนหัวหมุนแล้วฮะตอนนี้
คุณสำเพ็งคุณไปเดินสิตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่ร้าน
เออ จริงๆนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะคุณผู้ชมฮะ
แล้วจะปิดหมดแล้วนะน่าสงสารมาก ทัวร์มาลงทัวร์มาลง